สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจากนิสสันลำลูกกาคลอง4นะคะ หรือว่าพันธุดาสิริโภคา วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับแบรนด์ของนิสสันนะคะ จากการที่ได้สัมผัสกับแบรนด์ของนิสสันโดยตรงก็คือทางบ้านเนี่ยได้ใช้นิสสันถึง2รุ่นด้วยกันคือ Navara Sportech แล้วก็นิสสัน Note จริงๆแล้วเนี่ยใช้ Navara Sportech มาก่อนก็มีความรู้สึกว่า ช่วงล่างเขาเนี่ยดีแล้วก็ภายในกว้างเป็น4ประตูเนาะส่วนอีกคันนึงเนี่ยเป็นรถของน้องชายคือนิสสันโนตอ้อมก็เป็นคนแนะนำให้น้องซื้อเอง คือซื้อด้วยความที่แบบว่ามันเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันภายในกว้างรูปลักษณ์ภายนอกมันสวยคือ ง่ายๆคือมันโอเคมันดีเลยหลังจากที่แนะนำน้องให้ซื้อแล้วเนี่ยก็เลยอ่ะขายน้องได้ละมาเป็นเซลล์ดีกว่าก็เลยมาขาย รถของนิสสันนี่แหละค่ะพอได้มาขายรถของนิสสันแล้วก็ได้ความรู้สึกอีกอย่างนึงก็คือความประทับใจจากลูกค้า ลูกค้าเนี่ย ชอบในแบรนด์นิสสันก็คือรูปลักษณ์ภายนอกมีอีโคคาร์ให้ลูกค้าได้เลือกหลายรุ่นแล้วก็ความใส่ใจของนิสสันที่มีก็คือใส่เทคโนโลยีเกี่ยวกับความปลอดภัยเข้าไปเยอะมากเลย หลายรุ่นเลยนะอยากให้ลูกค้าได้มาสัมผัสจริงๆว่า รถยนต์นิสสันของเราเนี่ย มีอะไรให้ลูกค้าได้เลือกบ้าง โอเคค่ะแล้วก็หากลูกค้าเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆอยากมีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับ รถยนต์นิสสันเหมือนกับอ้อมก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามกับทางโชว์รูมนิสสันต่างๆหรือว่าจะติดต่อกับอ้อมก็ได้ที่นิสสันลำลูกกาคลอง4หรือว่าเพจนิสสันผ่อนสบายสไตล์น้องอ้อมนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้นิสสันเนี่ยได้ผลิตรถยนต์ออกมาเยอะๆเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสกับความรู้สึกดีๆแล้วก็ ให้เซลล์ได้ขายเยอะๆ <laughs> ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ